เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่สามหกหนึ่งเก้า Studio ครับท่านแน่ ตกใจแล้วสิ ไม่ต้องตกใจหรอกจริงๆ ใช้คำว่าตกใจไม่ได้ต้องใช้คำว่าน่าจะชินกันแล้วครับผมสำหรับอ่าความเรียวของช่องเรานะผมอย่างแรกต้องขออภัยเหมือนเดิมเหมือนทุกครั้งครับที่มีข้อผิดพลาดก็ต้องขออภัยอย่างแรกเลยก็คืออ่าไฟล์เกมครึ่งแรกของ อี พี หนึ่งเสียหายอย่างรุนแรงนะผมไม่สามารถกอบกู้ได้โดยชอบธรรมนะจ๊ะ <laughs> ก็เลยต้องอ่าพูดให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ขออนุญาตกล่าวต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์วันอังคารนะผมเป็นซีรีส์ที่จะเอามาตัดเลี่ยงกับ Evil Within นั่นก็คือ Need for Speed นะผม Need for Speed Heat นะจ๊ะภาค Heat ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมขับรถ แล้วก็เป็นเกมที่เรียกว่าแต่งรถได้มันมากนะครับผมผมก็ได้เล่นไปแล้วนะ ก็เพิ่งมาเปิดคลิปดูก็เพิ่งเห็นว่าคลิปเสียนะครับผมภาพที่เห็นตอนนี้คือ Nissan หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ็กซ์ X นะครับผมเป็นคันที่ผมเลือกมา คือเริ่มเกมมันจะให้เลือกรถสี่คันเป็น Ford Mustang บี เอ็ม เอ็ม สาม Chevrolet นะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมนิสสันคันนี้ผมก็เป็นคนที่ชอบนิสสันอยู่แล้วก็เลยเลือกนิสสันมานะครับผมแล้วก็ในเรื่องช่วงครึ่งแรกที่หายไปมันจะเป็นเรื่องของการเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเป็น prologue ของเกมก็คือตำรวจกับอ่ามันจะเกี่ยวเกมนี้มันจะมีในเรื่องนะเป็นเรื่องของตำรวจกับคนที่ขับรถ underground หรือขับรถแข่งกลางคืนซึ่งมันผิดกฎหมายนะจ๊ะตำรวจมันจะมีผบคนหนึ่งอะชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ไม่ได้แล้วเหมือนกันมันก็พยายามจะปราบปรามนะผมแล้วก็จะมีตัวละครคนหนึ่งเนี่ยถูกยึดรถไปนะก็คือไม่ได้ถูกยึดรถด้วยรถตกน้ำถูกตำรวจชนรถตกน้ำนะผมก็ถูกยึดรถไปก็เหมือนเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูหลังนั้นตำรวจก็จะเริ่มปราบเอ่อพวก underground มากขึ้นนะนั่นเป็นในเรื่องของตัวเกมนะแต่ในเรื่องของเราเนี่ยก็คือเป็น rookie หน้าใหม่ที่มาเอารถจากคนชื่อลูคัสนะผมในคลิปน่าจะยังมีคนน่าจะมีหน้าลูคัสโผล่อยู่ช่วงท้ายๆนะผมแล้วก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแอนนานะผมมาพาเราไปแข่งรถนี่ก็เป็นในเรื่องของครึ่งแรกที่หายไปไม่อยากพูดให้มันมากนะครับเพราะเชื่อว่าท่านผู้ชมอยากชมเกมแล้วก็มามาติดตามคลิปที่เหลือรอดจากการสูญเสียหรือว่าการระเบิดของคลิปผมที่หายไปแล้วกันนะไปติดตามรับชมได้เลยครับไม่กลัวนะครับโอเคมา
Hey, it's Dex. Lucas gave me your number. Oh, hi. Look, sometimes I run practice races away from the showdown if you want to come and work on your skills.
โอเคมาต่อ เราไปหาแอนนากัน
No pressure, just some fun and some prizes, and you would not believe the stories I have about Lucas. Sounds good. Great.
ทางไหนเนี่ย
I'll give you a call when I got the next one lined up. Later.
ชี้ให้มาทางนี้โอเค ไปหาแอนนา
Está quemándome como en la playa. Está gustándome, ya no te vayas.
โอ้เชิดขับรถแบบขับรถแบบโคตร
Estoy
rookie
gustándote, ya no te vayas.
โอ้โหเฮียเข้าโค้งยากมาก ขับคีย์บอร์ดด้วยผมขับคีย์บอร์ดด้วยมัน ดึงไม่ชินมือ รถเลี้ยวยากกว่านิสสัน แต่ยอมหมดอะอะไรให้เป็นนิสสันยอมหมดอะไม่สนอะ โอเคไป ลิขสิทธิ์ปะวะเพลงอะไอ้เหี้ยอยากรู้จังเลย ลิขสิทธิ์นี่แบบตายห่าเลยเนี่ย โอ้ขับรถโคตรเหี้ย กูกลัวลิขสิทธิ์ว่ะ เดี๋ยวลงคลิปแรกไปก็รู้ลิขสิทธิ์ไม่ลิขสิทธิ์ โอ้โอ้โทษครับ มึงไม่ให้ครับพี่
Ya no te vayas.
ไอ้เหี้ยปั๊ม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 ไม่เอาดีกว่า ขับยิ่งเหี้ยอยู่เดี๋ยวชนปั๊มระเบิดเป็นเรื่อง
Yo, just checking in. How's the car?
อ้าว make a name ภารกิจสร้างชื่อครับ
Been waiting long?
It flew by.
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว
Let's go.
โอเค let's go
Where are we going?
เราจะไปไหน
There's a race down by the beach. You're not the only new face in town.
เราจะ ไปแข่งที่ชายหาด
Figure you want to know how you measure up.
หน้าใหม่เขาไปแข่งที่นั่นกันทั้งนั้น
Take a left up here.
Turn left up here left ซ้าย มันเลี้ยวอย่างไงวะรถแม่งก็เลี้ยวยากเหลือ เกิน
I'm guessing this race is how I make a name, right?
ฉันจะไปแข่งเพื่อ สร้างชื่อใช่ไหม
You're not getting anywhere without one.
ใช่
You want to spend all that showdown bank on better parts or rack up invites to more races?
นาย ต้องโชว์ให้เขา เห็น
Then people need to know who you are.
อ่าอ่า
And racing at night is the best way to make that happen.
โอ เค เดี๋ยวได้อยู่ ได้ แหละ
Lucas gonna be there?
<laughs> He'll have his head stuck on their hood somewhere. Dude lost his nerve years ago.
โอ้โห โอ้ เฮียไปขับยากจังวะ โอเคไป
What the shit, Rivera? Think you can put on a race and I won't hear about it?
เราจะไปที่ริเวล่าเหรอ
That was the plan, Kenny.
ใช
Well, I'm here now, and I'm about to give these beginners a little taste of the Speed Boys.
่ โอ้ชิตชนแม่งหมดเลย
Ever think it's really lame crashing races you got no business being in?
You step out on these roads and you're fair game. You hear that, Greenhorn?
Is he talking to me?
โอ้รถ บรรทุก
Damn right I'm talking to you. I'm numero uno around here, and don't you forget it.
เฮ้ยเริ่ม เริ่มเลี้ยวได้ป่ะ
Did he just say numero uno?
If you do nothing else tonight, beat him.
นั่นเคนนี่นี่ ใครคือเคนนี่วะ
Please. Take a right. Almost there.
Anything else
คุยเอ้ยเลี้ยว
Finish the race and we'll talk.
มึงให้กูไปแข่งจริงเนี่ยแค่ขับรถมากูยังลำบากเลย
This is it. Let's see what you got.
โอเค เหี้ยขับรถมายังลำบากจะให้กูไปแข่งก็ตายห่าแล้วงานเนี้ย
I'm gonna try to film you when we're driving.
Hope you get a good shot of my rear end. <laughs>
Get lost, Kenny!
Target Finish มา มาดิให้แข่งก็พร้อมอะ มาได้ใจเว้ย ขับไม่เป็นกูก็แข่งทำไมอะ
Come on, let's kick this guy's stinky tailpipe.
มาเร็วรีบไปกัน
Out of my way.
ไอ้เหี้ยแอนนาไปนู่นแล้ว โอเค โอ้ my god
No, you didn't.
ใจเย็นขับรถไม่ค่อยแข็ง ตอนนี้เราอยู่ที่ สี่ครับผม
Heads up! If you want to drift, try slamming on the gas the next time you take a corner.
โอ้ โอเค เทียบมันแซงกูวงใน โมนิก้าเหรอ
You're doing okay. Just stick with the pack.
จะดวลเหรอ โมนิก้าจะดวลเหรอฮะ โอเค ลงสะพานเลี้ยวซ้าย อ๋อไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องเลี้ยวไปเลย มันเห็นที่สามอะไรกูขับรถเป็นแล้ว
I'm closing in on you.
อ้าวกูมาแล้วกูมาแล้ว กูมาที่สองแล้วแล้วกูขับไปแล้วไง โอเค โอ้รถตู้
If you want to win, you gotta fight me for it.
ห้าสิบ อีกห้าร้อยห้าร้อยหลา
Rivera for the win!
โอ้โหเฮียเข้าไปแล้วอะแอนนาที่หนึ่ง
Sorry.
เฮ้ยเดี๋ยวเสียเดี๋ยวเสียอันดับที่สองโอเคเข้าทันที่สองครับ ขับไปแล้วขับไปแล้ว
Pretty good.
Oh, close, but no quesadilla. <laughs>
โอเค อ่าเริ่มจะดี ขึ้น
I got some dope shots of you in the race. I can't wait to post these.
โอ้โหไอ้ เหี้ยแต่มึงรถมึงแรง
Yo,
มาก
check it out. You see anything you like?
ดูตอนต้นดิอยู่ๆไม่ก็ขับขึ้นไปเฉยเลยอ่ะ
All of them. Think they'll be up for a race?
Nice try. You got a little way to go before they give you a shot.
โอ้เหี้ย แลมโบ
Who's they?
The League. They've been around for years.
โอ้รถ แต่ละคน
Showdown floods this place with new blood.
ไอ้เหี้ยแม่ง
They surface and check out the talent.
กู เหมือนหลุดงานอยู่คนเดียว
Once you're in, it's access to everything. Best cars, races, parts.
เมื่อกี้ไฟเหมือนเหมือน จีทีเหมือนส
You wanna know why we're here every single night?
กายไลน์เลยอุ้ยรถกระบะ ดอทดอท
That's your answer.
ไอ้เหี้ยสปอร์ตสปอร์ตจนคลาสสิกอะ
They say Luca was almost in and gave it up.
เพราะว่าลู คัสน่าจะ
All units, we have reports of a street race in progress. Suspects last seen driving
แต่ล้อฟรีนะ
near West Side.
Open Map โอ้มีที่ให้แข่ง ให้แข่งต่อไปดิ
Should get moving before the cops show up.
เอามาลองของหน่อยเพิ่งขับเป็น
Around the city we can lay low until the heat's off. I'm gonna head to one in Eden Shores and edit your highlights.
Too bad. I was having fun.
You can keep racing if you want. It's your choice. Just remember, if you're gonna get in trouble, don't get caught. Kinda ruins the whole
เหี้ยนั่นตำรวจเหรอ
thing.
อะไรแดงๆอ่ะเหมือนตำรวจเลยกูรัดแล้วกันรัดเอขับอย่างนี้ในชีวิตจริงมึงโดนจับไปแล้วโอ้เชิดขับเอาซะรถสภาพแบบกูคิดนั่นตำรวจนี่เข้าภารกิจทันใช่ไหม
Try to escape?
โอ้ตำรวจตำรวจ
Starting pursuit of subject vehicle. Let's see what they
โอ้โหและรถฝนก็ตกรถก็ยังไม่ค่อยชินให้กูขับหนีตำรวจโอ้เชิด
Nissan one eighty S X.
กูรถตำรวจแรงจังวะ
Chase in progress. I want this driver taken out. Hey, just heard on the scanner there's a pursuit in progress. That's not...
Me. Chat later.
หนึ่งนะใจเย็นๆนะไปนี้แหละไปนี้โอ้โหเฮียตำรวจตามมาแล้วเอาที่นี่บังปุ๊กกระบะ
We could really use some more manpower, not to mention horsepower.
Reinforcements are headed your way.
ตำรวจกำลังไปเสริมถามจริง
I've lost visual on the subject vehicle.
โอเควนกลับเข้าสะพานเดิมน่าจะรอด
Check everywhere.
นี่ไงหนีรอด
Sounds like you lost them. You know where to
เฮียรอดแต่รถกูสภาพไปแข่งไปแข่งไปแข่งภารกิจคือให้หนีตำรวจหรือให้แข่งอะแป๊บนึงมัวแต่ดูอ่านภารกิจใจเย็นๆนะแข่งที่ไหนวะเปิดแมปก่อนแป๊บนึงจอดดูแมปเอ้าเลยมาแล้วโอเคไป
Screw it, let him go. Don't be surprised if you see that on your social media feed in the morning.
Letting him get away is not how I wanted to end this chase, just saying.
เอามาพร้อมแข่งครับอุ้ยเฮียตำรวจอีกแล้วรีบเข้ารีบเข้าจุดเลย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 ถอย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 ไอเสือถอยแข่งสักหน่อยเออโอ้ยเฮียสภาพรถแบบผ่านอะไรมาเนี่ยร้อยแปดสิบ เอ็กซ์ อาร์ มือแฮนด์ขับมือแฮนด์ขับใจเย็นรู้ว่าขับไม่ดีนะ โอ้ยถ่ายรูปกับรถสภาพดูสภาพรถกูด้วยมาถ่ายรูปภารกิจคือเป็นที่หนึ่ง นี่เร่งเครื่องโชว์เข้าไปซะหน่อย ไป
First night out and you're pushing it? I'm liking your style, rookie.
First night แล้วก็ไป แข่งต่อเลยเหรอ น่าสนใจดีนี่ เอาทำไมมึงไม่ให้กูแข่งต่อ อะไรหนู วายรถบังไอ้หนูพี่ไปแล้วเจอกัน เดี๋ยวซ้ายโค้งหักศอก นี่ไงดิฟโอ้โหดิฟแบบโตเกียว เฮ้ยเสียงรถมาทางซ้าย แซงวงในเฮียมันแซงวงในไปแล้ว เหลือนั่นตำรวจนี่ โทษทีพี่ไปแล้วโทษทีหนู เฮ้ยทะเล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  อุ้ยเฮียรถ เฮ้ย ไอ้เฮียอันดับตกเลยชนทีนึง ได้ต้องตั้งใจขับแล้ว โอเคค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ไป ค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ค่อยๆไต่ โอ้โหทำไมดิฟค้างไอ้เหี้ยเบรกมือค้าง อือหือเบรกมือค้าง โอ้ my god อันดับหก โอ้โหไอ้เหี้ยห่างกันสองร้อยหลา ข้างหน้าเนี่ย เหี้ยไม่เข้าที่โหลอ่ะง่ายๆ เหี้ยสงสัยจะได้เข้าที่โหล โอ้โหไปชนทีเดียวเหี้ยเข้าที่โหลเลย
Okay, now you should really think about getting off the street.
โคตร เหี้ย
Remember I pinged you those addresses? Find one.
โอ้โห มีแข่งเหรอ พี่ตำรวจเกิดเมืองเลย แข่งอีกอยากแข่งอีกอะอยากลองรถอีกทีนึงอะ ไปแข่ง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 ต่อ แข่งแข่งอีกแข่งอีก อ่ะตำรวจก่อนตำรวจ โอเคพ้นตำรวจแล้ว เชียร์เขาคงแล้วเบรกโคตรเชี่ยเลย ไม่ชินเนี่ยระบบการขับอ่ะต้องต้องคงต้องต้องต้องน่าจะ อี พี หน้าต้องแอบไปฝึกซ้อม ไม่ได้มาโชว์กากท่านผู้ชมงี้รับไม่ได้ ซิมเลส เลยแก้ว แข่งต่อครับแข่งต่อ มาดิที่หกก็ที่หกเลยไอ้สัส กูได้ที่หกสิบสองสนามกูก็ดังได้ทำไม แต่ก็ไม่ที่หกลงบ่อยๆก็ไม่ดีนะ นี่นิสสันครับ คลิปแรกเขาจะเดือดขับเยอะๆถึงจะขับไม่ดีแต่ขอให้ได้โชว์รถ อ๋อมา ทางตรงทางตรงก็จะไหว ทางเลื้อยทางเลื้อย โอเค อ่าผลักกันออกไป นี่เลี้ยว อุ๊ย โอ้ยเฮ้ยเอ้ยนำมาเลี้ยวไม่ดีอ่ะเลี้ยวไม่ค่อยเป็นอ่ะ ตอนแรกว่าขับไปแล้วนะสงสัยยังไม่ชิน ไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์ปะเนี่ยเพลงเนี่ย โอ้เก็บเก็บ object ไอ้สัตว์ <laughs> ชนทุกอย่างที่ขวางหน้า ท่านตำรวจนี่
Quit running.
ตำรวจจริงๆด้วย
I found our numbskull again.
โอ้แข่งก็ต้องแข่งตำรวจก็ต้อง หนีเฮ้ย
Let's not let him get away this time.
ตำรวจ โอ
Okay, everyone, the coffee break is over.
้
Our previous runner is back for more.
โอ้โห อันดับก็ต้องดูตำรวจก็ต้องหนี ก็มาเซ่ กระบะกระบะ โอ้ ห้าร้อยห้าร้อยเมตร โอ้โหตำรวจใจเย็นแข่งเสร็จแล้วครับคุณตำรวจกลับบ้านแล้วคุณตำรวจไม่ต้องกลัวอย่าไล่กัน กลับบ้านแล้วกลับบ้าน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  บ้าน บ้านที่ไม่ใช่คุกอะไอ้สัตว์เจอกันตำรวจไปแล้ว
I don't have a clear visual on the vehicle.
Escape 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 โอ เค Escape รอด
That driver's gotta be nearby.
เดี๋ยวไปให้รอดก่อนแล้วเดี๋ยวหาทางกลับบ้าน
Get looking.
เห็นรูปบ้านอยู่
How's it going out there? Don't leave me hanging too long.
โอเค เนี่ยน่าจะปลอดภัยแล้ว ไอ้เหี้ยยังตามมาอยู่ข้างหลังคนนึงนะ Go to safe house โอเค จอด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 หา safe house safe house มีอยู่หลังนึง แต่ตำรวจอยู่ตรงนั้นเลย แล้วมีหลังเดียวเหรอ ถามจริง กูต้องขับอ้อมไปดิ ให้ตำรวจมาผ่านไปก่อน ต้องขับอ้อมไปทางซ้ายนะผม
Calling off the pursuit. Driver gave us a slip.
เหี้ยแต่ข้างหน้ามีสนามแข่ง แต่ พอแล้วไม่เอาละ
Copy, Control. Suspending pursuit.
โอ้ยเหี้ยมึงมาจูบอะไรกลางถนนเนี่ย รถเก่ากู อะไรหายิ่งยากๆอยู่สัสรถไฟนี้ไป เอาทะลุไปทะลุไป เกม open world แล้ว Level up Enter Garage โอเค
Not bad for a first night.
จบคืนแรก
You got plenty more ahead of you.
ได้เงินมา สี่พัน ชื่อเสียงได้มา พันแปด อาร์ อี พี นี่คือค่าชื่อเสียงนะผม แล้วความรุ่มร้อนคูณสอง เลเวล เลเวลสอง เลเวลสาม อุ้ย เลเวลสามเลยเหรอ เขาแข่งไปสองสนามนะผม อ่า ดีคืนแรก โอเค วันเช้าวันรุ่งขึ้น
It's been up five minutes and we already got hundreds of views.
ดูสิลงไปแค่ห้า นาทีมีคนดูตั้งร้อยคนเนี่ย
Oh, we?
โอ้พวกนาย
Look who I met.
Oh, hey.
เป็นไง โอ
My sister giving you the grand tour, huh?
้ ชื่อ น้องสาว เขาคงพาไป
Something like that.
แข่งแล้วสิท่า
You know, just so you know, if racing means ending up in the back of a cop car, she is the perfect guy.
ดีนะที่ น้องสาวฉันไม่ได้ขึ้นรถ ตำรวจกลับบ้าน
Remind me again which one of us has actually been locked up?
มาน่ะ
Oh, no, I learned my lesson.
Only thing you learn, it's how to be boring.
Anyone else loses their crew, it'd be a sign to give up
โอ้คนที่สูญเสีย
or go back to college.
แก๊งไปก็ ควรกลับไปเรียน
Well, not me. And as for my crew,
เอ้ย
they weren't up for it.
แก๊งฉันยังอยู่นะ
Maybe I found someone who is.
แล้วดูสิมันจะมีคนเข้าร่วม
Oh,
เพิ่มด้วย
no, no, that, that's what you think. You know, but stories I've been hearing lately, cops ain't playing no more.
ตำรวจจะไม่เล่นด้วย
Mira, la calle está caliente.
I know all about the cops. Poppy gave me the same damn talk.
เหมือนจะทะเลาะกันเรื่องตำรวจนะผม
Then act like it, mija.
<laughs>
เหมือนน้องสาวจะเป็นนัก
What?
แข่งพี่เนี่ยเป็นคนเป็นช่าง
Like you did?
เป็นนายช่างนะผม
Cálmate, cálmate.
มันจะไม่อยากให้น้องไปแข่งนะ
Where are you staying?
แล้วนายอยู่ ทำไมล่ะ
That's a good question.
ก็กูมากับมึงอะ
How about a garage?
Yeah.
People stay here all the time.
You sure?
ทุกคนอยู่ ตรงนี้นานมาก
Find a free couch? It's all yours.
ใช่ ที่นี่คือสถานที่ฟรี ฟรีชุดก็คือแต่งฟรีเหรอรอบแรก แต่งรถใช่ไหม Make a name complete อ่า มีเงินอยู่ ห้าพันสอง นะครับ ในโตก่อนเลยอย่างแรก <laughs> ในตัด ในโตพ่อมึง
Oh, sorry about the runaround. Let's get that N O S hooked up.
Performance Stock นี่ไง หูห้าพันเลยเหรอ แพงแท้หรู โอ้ เช็ด
All fitted. Now you got the edge whenever you need it.
โอ้ อันเนี้ย หมื่นหนึ่ง แต้มหมื่นแดง ออกก่อน มันแต้มหมื่นแดงหมดเลยเนาะ แล้วก็ custom body โอ้ นี่แหละครับ นี่ for speed งานแต่งรถแบบ โอ้โห โอ้โห แต่งรถแบบ เอาจริงๆ ถ้าได้ถ้าแต่งอ่ะ คงไม่ได้ขับหรอก แต่จริงๆ คลิปนี้ก็น่าจะต้องจบลงเท่านี้แหละ เดี๋ยวขอแต่งสีก่อนแล้วกัน สีรถ สีขาวไปมันดูแบบ เวลามันสกปรกก็มันในเนี่ย นึงนะ แต่งสี อ่ะ แต่งสีรถ ผมว่าชอบรถสีเทานะ แต่อยากได้เทาด้านนะ ไม่รู้แต่งได้หรือเปล่า นี่ไง โอ้โห โคตรสวยอะ โอ้ ยังสวยอะ โอ้โปนี่ไม่ไหว อ่า แต่งรถสีนี้ไปก่อน Save Change New Save โอเค รถคันแรกครับ แล้ว swap car อุ้ย รถอะไรอ่ะ Mitsubishi Evo Cooper Mitsubishi Lancer Chevrolet Grand Sport บี เอ็ม ไอ แปด โอ้พวกนี้มีเลเวลด้วยเว้ย อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมซื้อไอ้นี่มา ผมซื้อนี่ For Speed แบบพรีเมียมมา รถพวกนี้น่าจะแถมมาให้นะผม ต้องรอเวลถึงถึงจะได้ขับพวกนี้ แต่ไม่มีนิสสันแถมเลยเหรอ ก็เลยวะ แถมแต่ละคันไอ้เหี้ย <laughs> หัดแถมนิสสันบ้างดิวะ ไหนออกไปขับหน่อย
If I were you, I would hit the streets at night. Remember,
เดย์ก่อน
only spending bank on that ride if you've got a name.
ออกไปปิดคลิป ออก ไปปิดคลิป นี่รถโฉมใหม่ มีในตัดแล้วด้วย ร้อยแปดสิบ เอส เอ็กซ์ ครับผม โอ้โห สีเทาด้านที่ผมชอบ ก็มาสิ โอ้ย
I hear you've been tricking out your wheels. That tells me you're serious about this.
Wouldn't be here if I wasn't.
You know, if you want to get in the league, you're not getting there alone.
What I hear, neither of you.
That's what I wanted to talk about.
ในตัด มาแล้วนะกด
I'm thinking we can help each other.
control นะ
Form a crew?
เดี๋ยวก่อนหาทางตรงก่อน
Unless you got any better offers on the table.
control หรือ X วะ
Plenty, actually.
Bullshit. Come on. What do you say?
ไหนลองดิ ในตัด X
I say you're on.
อ่าไม่ใช่ X ก็น่าจะเป็น
All right.
control อ่านี่ control
Okay, if we're gonna climb the ladder to the league, we gotta get ourselves a race against another crew.
โอ้โหที่ในตัดน้อย มาก
Remember Kenny?
อยากรู้เวลา เลี้ยวเนี่ย
That redneck from my first night here?
His crew, the Speed Boys, are ripe for taking down.
ก็เลี้ยวก็ไม่ ได้แย่นะจริงๆ
I'll pull whatever strings I can, but you gotta make yourself worth racing.
อ่ะ โอเค
Earn an invitation.
ก็
Then we can make our move.
สำหรับวันแรกนะผม อี พี แรกนะจ๊ะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวหาที่ปิดสวยๆอ่าตรงนี้แล้วกัน
Dex.
ตรงไหนจะเห็นรถสวยดี
Hey, I've set up one of those practice races if you're interested.
ต รงนี้แล้วกัน
Sure. Send me the details. I'll do that right now, and hope to see you downtown.
แล้วก็มุมเนี้ยมุมนี้สวย ก็นะครับผมสำหรับ
Later.
Need for Speed เอ่อ Heat ใน อี พี หนึ่งต้องขออนุญาตจบลงกับเพียงแค่นี้แล้วกันก็ถือว่าเป็นการลองก่อนนะครับผมว่าท่านผู้ชมจะชอบกันไหมนะจ๊ะจะมี อี พี สองแน่นอนเพราะว่าเกมแต่งรถที่ผมชอบนะผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอติดตามกันต่อไปแล้วกันเราก็ได้เรียน tutorial ก็ได้เริ่มแข่งได้ได้เริ่มตั้งชื่อแล้วนะผม อี พี ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแข่งขันกันต่อสำหรับวันนี้ Need for Speed Heat นะผมก็ต้องขออนุญาตจบลงเพียงนี้ครับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมแล้วก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะจ๊ะ วันนี้ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย โอ้รถแม่งสวยจริง